สวัสดีค่ะพี่น้องคะ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีเพื่อนฝูงทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ ดิฉันนั่งอยู่ใต้ทางด่วนนะคะ แล้วก็ข้างริมแม่น้ำ Sumida นะคะ Sumida river ค่ะ กำลังจะโชว์ให้ดูความงามของแม่น้ำนะคะ ข้างหลังเรานี่นะคะ เป็นแม่น้ำคล้ายๆแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะไหลผ่านเมืองโตเกียวนะคะ ทุกคน พวกเราเพิ่งจะข้ามมาจากอีกฝั่งหนึ่งเนาะก็เลยมานั่งเซามีแฮงเนาะอันนี้คือทางด่วนนะคะ ใหญ่มากค่ะตรงนี้มันก็เป็นมีลมมาเนาะมีลมมาแล้วก็อยู่ใกล้ใกล้น้ำเนาะมันก็เย็นเนาะทุกคนเนาะเดินทั้งวันนะมันเหนื่อยเนาะมันร้อนเนาะค่ะกำลังจะชวนเพื่อนๆมาเที่ยวโตเกียวนะคะโตเกียวเป็นเมืองที่ใหญ่ตึกราบ้านช่องสูงตระหง่านเยอะแยะไปหมดนะคะ แล้วก็สะอาดนะคะ เงียบสงบสะอาดเมืองใหญ่ เป็นเมืองหลวงของญี่ปุ่นเนาะค่ะ อาหารน่ะ เยอะแยะไปหมดอร่อยมากๆเลยค่ะ ก็ ถ้าเกิดมานะ แนะนำให้มาช่วงหน้าหนาวดีกว่านะ ตอนนี้ร้อนมากเลยจะเดินแต่ละซอยเดินไปนู่น เดินไปนี่นะ แล้วก็อะไรนะนั่งรถไฟใต้ดินน่ะ เราต้องเดินไกลเนาะนะคะ ก็เป็นถ้าเป็นหน้าหนาวมันจะเดินสะดวกกว่าเนาะมันร้อนมากเลยนะคะ ทุกคนแต่ว่าโชคดีที่ฝนไม่ตกเนาะค่ะ มานั่งพักถือโอกาสมาทักทายเพื่อนๆเนาะถ้าเกิดมาก็อะไรนะเก็บเงินเนาะเก็บเงินมาช้อปปิ้งเยอะๆนะคะ เห็นมีคนไทยนะเขามาช้อปปิ้งกันเนาะเขาจะมาซื้อของเนาะเพราะว่าของแบรนด์เนมเยอะแยะเลยนะสวยๆทั้งนั้นนะคะ แต่เราไม่ได้ซื้อนะคะ แค่แบรนด์ไม่เนมนี่ก็ ไม่มีงบไม่พอนะคะ ทุกคนมาเพื่อมาดูบ้านเมืองของเขาเนาะว่าเป็นยังไงเนาะก็ไม่เคยมาเนาะนะคะ เป็นครั้งแรกก็รู้สึกประทับใจแล้วก็รู้สึกโชคดีนะคะที่ได้มาเยือนนะคะ แล้วก็ทุกอย่าง ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ประทับใจทุกวันนะคะ แล้วก็ประทับใจมากที่ประชาชนเขาอะคือแบบสงบมากนะคะ การใช้รถใช้ถนนน่ะการขับขี่น่ะ จะขับเบาๆนะขับไม่ฉูดฉาดนะ มันก็จะทำให้ปลอดภัยนะ แล้วก็เขาสามารถใช้รถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถจักรยานตามถนนใหญ่ด้วยนะ คิดดูแล้วกันว่าจะมีความปลอดภัยขนาดไหนเขาอยู่ในกฎระเบียบมากๆ แล้วก็ไฟแดงนะคะ ทุกจุดนะคะ จะต้องรอจนกว่า ไฟเขียวมาเราถึงจะข้ามได้นะคะ แล้วก็ทำให้การใช้รถอะมันก็สะดวกด้วยนะคะ ค่ะ คือแบบไม่ใช่ว่าต่างคนต่างไปหรืออะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะ ก็คือ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นเรื่องขยะนะคะเรื่องขยะนี่สำคัญมากตามรั้วตาม สวนหย่อมห้ามทิ้งนะคะ บางจุดอาจจะมีถังขยะให้แต่ว่าไม่เยอะนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเอาอาหารมากินเองนะ คุณจะต้องเอากลับบ้านเองนะคะ เอากลับบ้านด้วยนั่นเองนะคะ ต่างคนต่างทำอย่างเงี้ยเพราะขยะนั้นเป็นขยะของเราเองใช่ไหมเราก็กลับบ้านนะคะ ไปทิ้งตรงที่เขาให้ทิ้งนะคะ แล้วก็ เข้าไปในรถไฟเนี่ยนะ ก็ห้ามนะคะ ห้ามโทรศัพท์นะคะ ทุกคน คือรักษามารยาทอะไม่ใช่ไปคุยโผงผางโผงผางอยู่เขาไม่ให้เลยนะ เป็นกฎเนาะคือกฎก็คงจะมีเยอะกว่านี้แหละ แต่พอคร่าวๆเนาะนะเล่าให้ฟังคร่าวๆคือแบบ แล้วก็ทำให้มันดูแบบมีระเบียบอะ แล้วก็คือคนที่นี่เขาจะแบบเรียบร้อยมากค่อยๆเดิน ไม่เดินแบบโมโห ไม่โผงผางอยู่ตามซอกตามซอยอะตึกเยอะๆเนี่ย เงียบมาก เงียบจนเหมือนกับว่าแบบต่างจังหวัดเลยนะ แบบรู้สึกอย่างนั้นเลยอะแบบโอ้โฮทำไม มันสวยอย่างเงี้ยมันสวยแบบสวยด้านวัฒนธรรมอะนะเราประทับใจมากค่ะทุกคนในซอยในเมืองหลวงอะแล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นนะคะ น้อยมากจะมีกลิ่นเหม็นนะคะอย่างบ้านเราอะบางทีอะ ตามกรุงเทพอะไรเงี้ยนะแบบสุนัขอะ สุนัขเขาไปแบบอุจจาระข้างๆตามซอยนะไม่มีใครเก็บใครล้างเงี้ยนะมันจะเหม็นใช่ไหมแต่ที่นี่ไม่มีนะคะ ถ้าใครเลี้ยงสุนัขก็จะเก็บของเขาเองนะเขาไม่มาเอาออกมาแบบ มาถ่ายอุจจาระตามท้องถนนนะคะ ก็จะไม่มีเลยนะคะ ค่ะ คือแบบต่างคนต่างดูแลขยะของตัวเองว่างั้นเถอะ ต่างคนต่างตัวเองดูแลตัวเองอะมันก็เลยแบบมันทำให้แบบการปกครองคนเยอะๆอะ คนมากกว่า100 ล้านคนน่ะแบบอยู่กันได้แบบบ้านเมืองสะอาดอะไม่น่าเชื่อเหลือเชื่อจริงๆเลย จริงๆแล้ว มันก็เป็นแบบ เป็นความรู้ที่ดีเนาะที่เราจะนำไป ปฏิบัติเนาะที่บ้านเราเนาะนะคะ ค่ะการอย่างเช่นว่าจะเดินเดินไปตามถนนเนี่ยก็ไม่ควรจะร้องเพลงนะร้องเพลงก็ไม่ได้นะไม่ควรจะเสียงดังว่างั้นเถอะเราก็ไม่เห็นใครร้องเลยนะไม่มีใครร้องเราแต่เราร้องกันมาวักหนึ่งแล้วเราแบบรู้สึกแบบเพลิดเพลินกับ การเที่ยวเนาะหลานสาวบอกว่าเขาไม่ให้ร้องเพลงรู้สึกว่าเฮ้ยจริงเหรอทีนี้เราก็เลยหยุดร้องนะพอหยุดร้องแล้วทีนี้ก็เลยแบบเราสังเกตดูนะเออไม่มีใครร้องเลยไม่มีการนั่งกินเหล้ากินเบียร์แบบ เป็นกลุ่มเป็นอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่ะ คือสไตล์เขาเขาอาจจะกินอยู่ในบ้านแต่แบบเงียบๆอะไรอย่างงี้นะเราไม่เห็นอะนะแล้วก็แต่มัน คนที่อยู่ ข้างนอกภาพรวมอะ ไม่เห็นภาพแบบนั้นมันดูดีมาก แล้วเราก็ไม่เห็นคนมานั่งขอทงขอทานอะไรนะ อาจจะมีบางจุดอะไรก็แล้วแต่แต่ที่เมืองหลวงเนี่ยที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือว่า ภาพรวมดีที่สุด ดีที่สุดที่เรา เคยไปเที่ยวมาค่ะ บางทีเราก็คิดถึงว่า ตึกที่เขาสร้างขึ้นมาแล้วแบบ50ปีหรือว่า100ปีเนี่ยตามซอกตามซอยมันเก่าแล้วใช่ไหม มันก็จะตามข้างถนนตามถนนมันก็จะเก่าไปด้วยมันก็จะเกิดความสกปรกนะอย่างเราเคยไปบางประเทศเนาะเราไปเห็นมาน่ะอุ๊ยสกปรกจังเลยหน้าร้านทำไมคุณไม่ล้างหน้าร้านของตัวเองประมาณเนี้ย คือต่างคนต่างล้างมันก็จะสะอาดอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ล้างเพราะเขาคิดว่าต่างชาติก็เดินไปเดินมาตลอดเวลาบางทีต่างชาติอาจจะทำความสกปรกลงตรงนั้นแต่เขาก็เลยไม่อยากทำพอไม่อยากทำแล้วความสกปรกมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะพอเราไปเห็นอะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วอย่าลืมนะต่างชาติก็เป็นคนที่นำรายได้เข้าสู่ประเทศเนาะ ค่ะถ้าเราขายของอยู่ขายอาหารขายอะไรก็แล้วแต่ถ้ามีต่างชาติเดินผ่านแล้วมีคนเดินผ่านก็มีโอกาสมาอุดหนุนสินค้าเราเนาะค่ะเราก็คิดอย่างงั้นเวลาเราไปเดินบางจุดเนาะที่มันไม่สะอาดอะเราก็คิดนะแม้แต่ในกรุงเทพก็เหมือนกันนะทำไมไม่ทำความสะอาดหน้าบ้านตัวเองอะไรอย่างเงี้ยต่างคนต่างทำต่างคนมันไม่ยากเกินไปเนาะ ทีนี้เรามาเห็นอย่างเงี้ยโอ้โฮแบบประทับใจมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็ขอชื่นชมแล้วก็ประทับใจ <chuckles> ค่ะไม่ได้ว่าใครนะคะแต่ว่าพูดถึงเราจะเก็บ ความรู้ตรงเนี้ยนะคะเราไม่ใช่ประชากรของที่นี่แต่เราสามารถ pick up อะ pick up เก็บไปใช้ ในชีวิต จริงของเราอะ ในจุดที่เราอยู่อะให้มันเป็นเหมือนเขาเนาะค่ะแล้วเราก็จะเผยแพร่ บอกคนรอบข้างนะให้ทำเหมือนคนที่นี่เนาะ โลกของเราอะจะได้น่าอยู่เพราะว่า มนุษย์อะเกิดมาเยอะแยะเหลือเกินอยู่บนโลกใบเนี้ยไม่รู้กี่ร้อยล้านคนเนาะค่ะแต่ที่ ยอมรับว่าที่ โตเกียวเนี่ยไม่รู้กี่ล้านคนเพราะว่าตึกเยอะมากจริงๆค่ะก็เลยแบบเล่าสู่กันฟังนะคะทุกคนนะค่ะเราก็จะไปต่อนะคะทุกคนค่ะขอบคุณนะคะที่ติดตาม ค่ะไปเที่ยวกันค่ะไปเที่ยวต่อค่ะขอบคุณค่ะ